สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold เนาะ ก็แวะมาอัปเดต เอ่อ เลขยี่กี่ lotto vip ให้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไม่ ไม่มีสูตรนะคะ ก็จะเป็นเลขไหลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหล ปักสิบล่างนะคะ ก็คือล่างรูดหน้านั่นเองนะคะ ของ lotto vip นะคะ เห็นว่าเลขหกตัวนี้ไหลอยู่นะคะ ก็คือไหลเดินดีมากเลยนะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันเนาะ เอ่อ เพื่อเป็นแนวทางในการสังเกตนะคะ ก็จะ จะ เอ่อ ยกตัวอย่างจากรอบที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงรอบที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือยกตัวอย่างมาให้ดูกันยาวๆเลยนะคะ มาดูว่าเลขหกตัวนี้มันจะเข้ากี่รอบนะคะ เอ่อ เห็นว่าไหลอยู่นะคะ ก็คือเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ มาดูว่ามันจะเข้ากี่รอบนะคะ รอบที่ ยี่สิบแปด นะคะ ล่างออก สามสอง นะคะ ก็คือ สาม มานะคะ หลักสิบล่างนะคะ ใครที่เล่นปักสิบล่างไม่เป็น แอดก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้เช่นเคยนะคะ มาดูรอบที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ล่างออก สามหก นะคะ ก็คือ สาม มานะคะ หลักสิบล่างนะคะ รอบที่ สามสิบ นะคะ เอ่อ ล่างออก หนึ่งหก นะคะ ก็คือ หนึ่ง มา สามสิบเอ็ด นะคะ แปดสาม นะคะ อันนี้หลุด สามสิบสอง นะคะ เก้าเจ็ด เก้า มานะคะ สามสิบสาม ศูนย์ห้า นะคะ ก็คือ ศูนย์ มา สามสิบสี่ นะคะ เก้าเจ็ด ก็คือ เก้า มานะคะ สามสิบห้า หกเก้า นะคะ อันนี้หลุด สามสิบหก นะคะ สามศูนย์ ก็คือ สาม มานะคะ สามสิบเจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ ก็คือ ห้า มา สามสิบแปด นะคะ เก้าหนึ่ง ก็คือ เก้า มานะคะ สามสิบเก้า ศูนย์หก นะคะ ก็คือ ศูนย์ มานะคะ สี่สิบ หนึ่งหก นะคะ ก็คือ หนึ่ง มานะคะ สี่สิบเอ็ด หนึ่งเก้า ก็คือ หนึ่ง มานะคะ สี่สิบสอง เก้าศูนย์ นะคะ ก็คือ เก้า มา สี่สิบสาม ห้าแปด นะคะ ก็คือ ห้า มา สี่สิบสี่ หนึ่งหก นะคะ ก็คือ หนึ่ง มา สี่สิบห้า นะคะ สามหนึ่ง ก็คือ สาม มานะคะ สี่สิบหก เจ็ดศูนย์ นะคะ ก็คือ เจ็ด มา สี่สิบเจ็ด เจ็ดแปด นะคะ ก็คือ เจ็ด มานะคะ ก็เห็นว่าก็จะมีหลุดบ้างนะคะ แต่ว่าก็เข้าเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขไหลได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการสังเกตเลขนะคะ เอ่อ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองนำไปสังเกตดูแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นเพียงแนวทางนะคะ ยังไงก็ลองนำไปสังเกตดูนะคะ หกตัวนี้นะคะ ดึกๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านก็โชคดีนะคะ ลองนำไป เอ่อ สังเกตดูนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ